วันนี้เราจะมาแช่ขจัดคราบชุดเจ้าสาวกันนะคะ สีหมองๆนะคะ แล้วก็มีคราบสกปรกฝังลึก สีหมองเลยนะคะ หมองจากที่แขวนเอาไว้นาน หมองที่ฝุ่นนะคะ ลูกค้า หมองมากเลยนะคะ เราจะมาขจัดคราบ ด้วยผงฟอกอ๊อกซีเจนฉลากสีม่วงนะคะ ลูกค้า ร่วมกับน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวหนึ่งส่วนนะคะ ใส่ผ่านน้ำลงไปเลย แล้วก็ผงฟอกอ๊อกซีเจนฉลากสีม่วงสักหนึ่ง เอ่อ หนึ่งช้อนนะคะ ครึ่งถ้วยนี้ ตีให้เข้ากัน แล้วเราจะแช่ชุดเจ้าสาวนี้ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสีจะใสขึ้นไหม ชุดเจ้าสาวจะแจ่มไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกัน แช่ไว้อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกทีนะคะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบชุดเจ้าสาวนะคะ สีใสขึ้นเลยนะคะ ลูกค้า สวยเลยนะคะ คราบสกปรกฝังลึกที่ติดที่ลูกไม้ หมองๆก็หลุดออกไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สีใสขึ้นทั้งตัวเลย สะอาดขึ้น แขวนไว้นานนะคะ ชุดเจ้าสาว คราบสกปรกต่างๆก็หลุดออกไปหมดเลยนะคะ สีใสขึ้นสะอาดขึ้น นี่คือผลงานของผงฟอกอ๊อกซีเจนฉลากสีม่วงร่วมกับน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวนะคะ แช่ซักขจัดคราบชุดเจ้าสาวสีหมองๆทำให้ใสขึ้นนะคะ ผลงานที่ดีๆและผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆและผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ